สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาสอนทุกคนนะคะทำเค้กแต่งงานกันค่ะทุกคน เป็นเค้กแต่งงานสี่ชั้นนะคะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะมาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่านะคะทุกคนเพื่อทุกคนนะคะอยากจะเอาไปสร้าง ไอ ดีกันนะคะทุกคนโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวอันดับแรกนะคะ เราจะมาสร้างเป็นฐานรองเค้กก่อนนะคะทุกคน แป๊บนึงนะคะทุกคน อันนี้ก็ปรับขนาดตามใจชอบได้เลยนะคะ แล้วแต่เลยนะคะว่าทุกคนเนี่ยอยากจะให้ฐานรองเค้กนะคะ เป็นรูปแบบไหนนะคะ แต่ว่าเราอยากจะได้เป็นทรงกลมนะคะทุกคน เราก็จะเปลี่ยนสีอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน จากนั้นนะคะทุกคนเราได้แบบนี้แล้วเนี่ยเราจะ Copy มานะคะทุกคน เราจะ Copy เป็นเค้กชั้นแรกมานะคะ อันนี้ Copy มานะคะ ปรับขนาดให้เล็กลงกว่าเดิมนะคะ จากนั้นเนี่ยก็เลื่อนขึ้นนะคะ และเราก็จะมาเปลี่ยนสีกันเลย สีเค้กแล้วแต่ทุกคนว่าจะเอาเป็นสีอะไรนะ เราจะเอาเป็นสีชมพู เป็นสีชมพูเลือดหมูนะคะ ให้มันดูโทนละมุนหวานๆนะคะ Copy มาอีกชั้นหนึ่งนะคะ กดปรับขนาดนะคะ ให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม จากนั้นนะคะ เราก็จะเลื่อนขึ้นมานะคะ และเราก็จะเปลี่ยนสีนะคะ เราอยากได้เป็นสีเป็นอาสีขาวๆหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยขอปรับสีแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็คือได้มาแล้วนะคะ กด Copy ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน อันนี้นะคะได้เป็นสามชั้นแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าเรานะคะจะทำเพิ่มอีกชั้นหนึ่งนะคะทุกคน โอเคทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือ copy มาเหมือนเดิมเลยนะคะ จะเป็นชั้นสุดท้ายที่เราจะทำนะคะ ก็คือสี่ชั้นนั่นเอง อันนี้เราเพิ่มขนาดเค้กนะคะทุกคน เราจะได้รูปทรงเค้กแต่งงานแบบนี้เลยค่ะทุกคน จากนั้นเนี่ยเราจะทำเค้กแต่งงานเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมบ้างนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ทำฐานรองเค้กก่อนนะคะ ปรับขนาดให้พอดีนะคะทุกคน เราก็จะปรับตามใจชอบเลยนะคะ ว่าเราเนี่ยอยากจะได้ขนาดเล็กขนาดใหญ่หรือว่าประมาณไหนนะคะ กดปรับสีกดปรับขนาดอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ Copy มานะคะ เพิ่มเป็นชั้นแรกนะคะทุกคน อันนี้เราก็ปรับเป็นอันแรกนะคะทุกคน เราจะปรับเป็น อ่า เป็นสีเขียวนะคะทุกคน เป็นเค้กสีเขียวนะ กด Copy มาอีกนะคะ แล้วก็วางทับกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ โดยเราจะปรับขนาดให้เล็กลงกว่าเดิมนะคะ มันจะได้วางได้เห็นได้ชัดนะคะทุกคน แล้วแต่เลยนะคะว่าทุกคนจะทำเค้กแต่งงานกี่ชั้นกันนะ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเค้กแต่งงานประมาณสี่ชั้นก็กำลังดีนะคะ สามถึงสี่ ชั้นนะ ส่วนเรื่องตกแต่งเนี่ยทุกคนไปตกแต่งตามใจชอบได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้สร้างเค้กแต่งงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นเค้กแต่งงานอันแรกนะคะแล้วก็อันที่สองนะคะ ส่วนอันนี้เราสร้างขึ้นมาอีกนะคะ เป็นสามชั้นนะทุกคน ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน